ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาความรักนะคะ ให้กับคนโสดธาตุไฟนะคะ ก็วันที่นะคะออมแปะไว้ให้แล้วที่ description นะคะ แต่จริงๆออมอยากจะเปิดกว้างนะ ก็คือว่าไม่ว่าเพื่อนๆชาวธาตุไฟจะดูวันที่ตามแบบตะวันตก ตามแบบไทยนะคะดูลัคนา ดูราศี ดูดาวจันทร์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ได้หมด ขอเพียงเพื่อนๆนะเชื่อมั่นว่าฉันคือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ก็สามารถมาดูคลิปนี้ด้วยกันได้เลยนะคะ โดยคลิปนี้จะเป็นการสุ่มนะคะ ก็คือเป็น random แต่อย่างน้อยๆก็ยังอิงตามธาตุนะคะ ธาตุไฟนะ เป็นพลังงานสุ่มที่ไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นของเดือนไหนๆนะคะ เพราะฉะนั้น หลายเดือนผ่านไปถ้าเพื่อนๆเห็นแคปชั่นแล้วมันโดนใจอยากจะคลิกเข้ามาดูก็แสดงว่าช่วงนั้นพลังงานเราเชื่อมโยงถึงกันบางอย่างนะคะ โดยจะเป็นการอ่านไพ่สำหรับคนโสดสนิทนะคะ ก็เราจะมาดูกันซิว่าใครจะเข้ามานะทุกคนนะ เอาล่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายนะคะออมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ทุกคนพอดีว่าคนรู้จักของออมนะคะ เขาปั้นมังกรทุกคน หลายคนที่ได้เห็นคลิปออมก็จะรู้ว่ามีอะไรแปลกๆมาวางนะคะ ก็คือเป็นมังกรค่ะ นะคะ เป็นมังกรแบบนี้เลยนะ คนรู้จักออมเนี่ย คือเขาทำอยู่ค่ะ คือเดิมทีเขาเป็นไกด์ แล้วอย่างที่รู้ทุกคนตอนนี้ไกด์มันไม่มีงานแล้วนะคะ แล้วเขาก็ปั้นมังกรมาสักระยะหนึ่ง แล้วปรากฏว่าเขาก็พอขายได้ค่ะนะคะ แต่ว่าพอโควิดมันซ้ำซากมันหลายครั้ง เขาก็มีอาการเหมือนเริ่มเงียบลงนะคะ ออมก็เลยอาสานะคะ อุดหนุนนะ อันนี้ออมไม่ได้เอามาฟรีนะ ทุกคนออมอุดหนุนเขามา แล้วออมอ่ะจะเอามาช่วยเขาขายนะคะ ซึ่งพี่เขาก็ดันเหมือนเขาชื่อลุงรันนะ คือลุงแกก็ดันเหมือนไม่ค่อยเก่งเกี่ยวกับเรื่องโซเชียล ออมก็เลยโอเค ออมจะรับด่านหน้าให้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการแบบแปลกๆเนี่ย ออมก็จะส่งให้ลุงรันโดยตรงนะคะ แต่ว่าอันนี้เรามาดูกันก่อนนะคะ เนี่ยทุกคนเป็นขี้เลื่อยค่ะ ทุกคนนี่คือขี้เลื่อยปั้นนะจ๊ะ มันคือขี้เลื่อยปั้นทุกคน แล้วผสมไม้มงคลมันดียังไงเรามาดูกันนะคะ ไม้มงคลเนี่ยจะอยู่ที่ ตรงนี้จะถูกฝังไว้ตรงนี้นะคะ นะ ไม้มงคลจะถูกฝังไว้ตรงนี้ค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวว่าดียังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวออมจะแปะไว้ให้ดีกว่าไม่งั้นจะยาวนะคะแบบเรื่องความเชื่ออะไรเงี้ยนะคะเนี่ยไม้มงคลจะถูกฝังไว้ตรงนี้ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็จะเป็นขี้เลื่อยเลย แล้วก็เขาก็จะเป็นงานแฮนด์เมดปั้นขึ้นมาแบบนี้เลยทุกคน เนี่ยสวยมากนะคะ งานฝีมือนะคะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเปลือกอะไรนะเขาเรียกว่าเปลือกสนน่ะเกล็ดสนนะคะ ซึ่งเป็นความเชื่อนะคะของคนบนดอยเนาะว่ามันมีความเชื่อเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วก็ถ้าเป็นคนจีนมังกรเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะเรื่องอำนาจบารมีนะคะเนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าไซส์เนี่ยไซส์เล็กเนี่ย599 บาทเองคือถูกมาก ทุกคน คือถูกมากจริงๆ เพราะว่า คือออมก็มีความรู้สึกมันน่าจะทำยากอยู่นะคะ แต่ว่าลุงรันไม่ได้ขายแพงนะคะ เนี่ยไซส์เนี่ย599ค่ะนะ เนี่ยยืนบนแท่นไม้แบบเนี้ยนะคะ เนี่ยแล้วก็มีอะไรนะ มีเงินมีเขาเรียกว่าตัวเงินจีนนะคะ อยู่ตรงเนี้ยนะคะ อันนี้599นะคะ เราก็จะมีไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์899ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพันหลักค่ะ คือจะมีไม้ที่เป็นไม้เก่าเห็นไหมเนี่ย ที่เขาโอบอยู่เนี่ยนะคะ เป็นไม้เก่าทุกคน เพราะฉะนั้นทรงนี้มันอาจจะมีผิดเพี้ยนบ้าง เพราะมันเป็น handmade นะทุกคนต้องเข้าใจนะ มันจะไม่ได้เหมือนเดิมทุกครั้งหรอกที่เขาปั้นนะคะ ต้องเข้าใจว่างาน handmade อาจจะมีแบบ รูปทรงอะไรมันก็แปลกไปบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าไซส์นี้นะคะ เนี่ยลองดูละกัน เนี่ยไซส์เนี่ย899 ทุกคนคือถูกมากอะสำหรับงานฝีมือสำหรับออมคือถูกมากค่ะ นะคะ แต่ว่าก็ต้องบอกตรงๆว่าค่าแพ็คเนี่ยมัน100นะค่าแพ็คค่าส่งอะเพราะว่าเขาต้องไปจ้างคนนะคะค่าแพ็คค่าส่งเขาต้องไปจ้างคนแพ็คซึ่งเขาการันตีว่าเขาเคยส่งมาสำเร็จเรียบร้อยดีไม่ได้มีแตกหักเสียหายอะไรนะคะเขายืนยันแบบนั้นนะ ก็เลยโปรโมชั่นโปรโมทให้พี่เขาเพราะว่าเห็นใจที่เขามีโควิดแล้วก็มันก็ เขาก็แบบมันก็เงียบลงอะค่ะก็เลยอาสาเอามาช่วยพี่เขาขายนะคะทุกคนอะใครสนใจนะคะก็ติดต่อมาแล้วก็จริงๆอะมันจะมีแบบติดผนังด้วยนะคะแล้วก็จะมีแบบใครสนใจสั่งใหญ่โตมโหฬารเอาไปตั้งหน้าออฟฟิศตั้งหน้าบริษัทคือติดต่อมาได้เลยนะคะพี่เขาเนี่ยปั้นได้ใหญ่ถึงไซส์ประตูอะประตูบ้านนะทุกคน นะคะเพราะประตูบ้านพี่เขาสวยมากแต่เสียดายที่เรายังไม่ได้ปริ้นออกมานะ เนี่ยได้มาเย็นนี้ก็รีบทำคลิป แล้วก็โชว์ทุกคนก่อนเลยว่าเนี่ยสวยสวยมากนะคะเอาไปเหมือนแบบ เขาเรียกนะปรับฮวงจุ้ยเสริมฮวงจุ้ยอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะเนี่ย สวยมากทุกคนนะอ่ะแล้วก็จะมีในส่วนของแบรนด์ออมค่ะ Gold Angel 88 นะจ๊ะสบู่ณหน้าทองและเซรั่มณหน้าทองนะคะได้อย.เรียบร้อยจดทะเบียนแล้วนะคะไม่มีสารเคมีอันตรายเด็ดขาด แล้วก็จะมีสีผึ้งมหาเสน่ห์นะคะสีผึ้งมหาเสน่ห์ แล้วก็จะมีเทียนเสริมดวงค่ะสีสีอ่ะใครสนใจอะไรก็คลิกที่ลิงก์เพราะว่าออมจะแปะลิงก์ไว้ให้หมดแหละ นะคะที่คำอธิบายอะนะ ทุกคนก็สนใจตัวไหนก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวออมจะลงข้อมูลไว้ให้เอาล่ะก็รบกวนแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะสำหรับการโฆษณาอ่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะชาว ธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟคนโสดด้วยนะ ชาวธาตุไฟคนโสด ชาวธาตุไฟคนโสดค่ะใครจะเข้ามา ชาวธาตุไฟคนโสดใครจะเข้ามา ชาวธาตุไฟคนโสดใครจะเข้ามาค่ะ ชาวธาตุไฟคนโสด ขอดูหน่อยซิใครจะเข้ามา King of Wands นะคะ Five of Swords The Empress Six of Cups ค่ะ Ace of Swords ใต้สำรับเป็น Four of Pentacles นะคะ โอเค อาจจะมีส่วนเกี่ยวพันเกี่ยวข้องนะคะกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะชาวพฤษภนะคะ เอาละ ชาวธาตุไฟคนโสดใครจะเข้ามา ออมมองว่าคนคนนี้นะคะเป็นคนค่อนข้างดูห่วงเนื้อห่วงตัวหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะรักตัวเองนะเขาจะมีแอเรียเขาจะมีพื้นที่ของเขา เขาจะค่อนข้างห่วงพื้นที่ของเขานะคะหรือว่าอยู่ในช่วงการรักตัวเองแล้วก็ จังหวะที่ได้เจอเขาเขาอาจจะแบบดูใช้เงินประหยัดก็ได้นะคะอาจจะคนประหยัดเงินอะไรอย่างนี้นะ ชอบเก็บหอมรอมริบประหยัดเงินอะไรเงี้ย คนคนนี้นะคะออมมองว่าเขาน่าจะเป็นคนทำงานเก่งมีเสน่ห์เนาะนะคะเพราะได้ King of Wands นะคะก็น่าจะเป็นคนบ้างานทำงานเก่งมีเสน่ห์นะคะแล้วก็ เป็นคนที่มีพลังงานทางเพศสูงนะคะคือมีพลังทางเพศสูงอะนะก็อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ จะว่ามีอารมณ์ทางเพศเยอะ ก็อาจจะว่าได้มั้งแต่คำว่าพลังงานทางเพศสูงเนี่ยมันเหมือนกับมันเปิดปุ๊บติดปั๊บอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ คือสามารถ อารมณ์ติดง่ายก็ได้นะนะคะ ก็เลยทำให้ออกมาว่าช่วงที่ได้เจอกันเขาอาจจะแบบดูมีเสน่ห์เนาะดูมีเสน่ห์ดูมีออร่านะคะ ทำมาหากินเก่งอะไรเงี้ยทำงานเก่งนะคะแล้วก็เป็นคนมีวาทศิลป์นะคะมีความเป็นผู้นำมีภาวะของ leadership นะคะเป็นคนออมมองว่าเขาเป็นคนค่อนข้างหนักเอาเบาสู้ยังไงก็ไม่รู้นะมันดังขึ้นมานะเลยต้องพูดนะคะเหมือนเป็นคนหนักเอาเบาสู้อะนะคะสู้แบบสู้กับคู่แข่งนะคะสู้กับอุปสรรคในชีวิตได้เป็นอย่างดีมากเลยนะเป็นคนสู้งานนะให้เป็นผู้นำก็ทำได้นะคะให้ทำงานเหมือนกรรมกรแบกหามก็เหมือนจะทำได้อยู่นะบางเคสเท่านั้นนะคะมันไม่ได้ตรงกับทุกคนเหมือนกับงานหนักเขาก็ทำได้หรือว่างานลักษณะผู้นำออกคำสั่งเขาก็ทำได้นะคะ The Empress เอามาว่าคนคนนี้เป็นคนที่รักแม่ติดแม่นะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ในช่วงของชีวิตที่ค่อนข้างสมบูรณ์ก็ได้เช่นอะไรคืออยู่ในช่วงของการที่ได้ขึ้นในตำแหน่งสูงนะคะหรือว่าการทำงานของเขาเนี่ยอยู่ในลักษณะที่มีคนยอมรับแล้วก็ได้นะคะแบบได้รับการยอมรับจากผู้คน นะคะ ถ้าเกิดไม่ใช่ทำงานในตำแหน่งสูงก็คือได้รับการยอมรับนั่นแหละจากสังคมของเขานะคะ The Empress บ่งบอกถึงคนที่มีความสุข มีความสุขรักตัวเองสมบูรณ์แบบนิยมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะพวก perfectionism นะเพราะว่ามันมี King of Wands ขึ้นตั้งแต่ใบแรกแล้วเพราะฉะนั้นเป็นไปได้เหมือนกันว่าเป็นพวกนิยมความสมบูรณ์แบบนะคะรักความสุขสบายนะคะก็ดูแล้วเขาก็จะสู้อุปสรรคหรือไต่เต้าในการที่จะขึ้นระดับสูงๆนะเอามาว่าเป็นไปได้สำหรับคนนี้เลยนะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะแบบ รักคุณแม่เป็นพิเศษนะคะอยู่กับแม่รักแม่หรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยให้การสนับสนุนเขาเนี่ยออมมองว่าเขาดูเป็นคนเป็นมิตรนะ เป็นคนที่เป็นมิตรนะคะออมไม่แน่ใจว่าเขามักจะโดนเอาเปรียบหรือว่าเขามักจะโดนทิ้งก็ได้นะคะแต่ออมมองว่าไอ้เกณฑ์ของการที่อยากจะเอาชนะ อุปสรรคการงานของเขาเนี่ยเอาว่าอย่างหนึ่งคือเขาอาจจะแอบเป็นคนชอบเอาชนะด้วยก็ได้ค่ะด้วยภาวะของความเป็นผู้นำด้วยภาวะของ ความเป็นพวกนิยมความสมบูรณ์แบบอาจจะทำให้คนคนนี้ ดูแล้วคือชอบเอาชนะ ไปในทิศทางนั้นได้เหมือนกันนะหัวแข็งเถียงหัวชนฝานะเป็นไปได้นะคะ แต่คนคนนี้ก็มีความเป็นมิตรสูงนะเพราะอย่างที่บอกถ้าไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ได้รับการยอมรับอะนึกออกใช่ไหมมันมีความเป็น กัลยาณมิตรมีความเป็นมิตรมีความเป็นผู้ให้ก็ได้นะคะคนคนนี้อาจจะเข้ามาแล้วลักษณะเป็นรักต่างวัยกับเพื่อนๆก็ได้นะคะแบบอายุห่างกัน8ปี10ปี20ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นไปได้นะก็เลยเอามองว่าคนคนนี้น่าจะแอบใจดีค่ะ นะแต่เวลาเขามีปัญหาอะไรขึ้นมาก็ดูเขาสู้ยิบตาอยู่นะนะคะแต่ว่า เขาก็ดูเป็นคนใจดีเนาะดูมีความเป็นเพศแม่นะดูมีความเป็น ถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีพลังงานของเพศแม่แฝงอยู่นะ นะคะ ก็ดูเป็นคนน่ารักน่ารักเกื้อกูลนะคะถ้าไม่ใช่ภาวะสู้นะ แต่ออมมองเห็นเขาน่าจะเป็นคนพูดจาฉะฉานชัดเจนตรงไปตรงมาอยู่นะคะเนี่ย นะคำพูดเขาเนี่ยอย่างที่บอกไงขี้เถียงชอบเอาชนะ นะคะแล้วก็อาจจะมีภาวะของความเป็นผู้นำแต่ดูแล้วยืดหยุ่นได้อยู่ นะคะดูมีความยืดหยุ่นอยู่ไม่เหมือนคิงเหรียญนะ ที่ถ้าเป็นคิงเหรียญหรือ The Emperor ค่อนข้างแข็งนะคะแต่ว่าได้ไพ่ไม้เท้าเอาว่าเขายืดหยุ่นได้เป็นผู้นำที่ยืดหยุ่นได้เพราะฉะนั้น คำพูดคำจาเขาอาจจะดูฉะฉานชอบเอาชนะมีอีโก้อะไรบ้างแต่ว่า ก็ดูข้อดีก็คือจะเป็นคนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคะแบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่างคิดช่างสืบช่างส่องก็ได้นะเนี่ย นะคะเป็นคนขี้สืบขี้ส่องก็ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะแต่ไพ่ดีๆมันก็ยังมีไง นะคะแล้วมันมีแนวโน้มเหมือนกันนะว่าคนคนนี้อาจจะมีพลังงานของการที่ เป็นคนเก่าๆที่เคยทิ้งดาบเดินจากเพื่อนๆไปก็ได้ค่ะ เคยอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันในลักษณะแบบ เอาชนะกันนะคะ เถียงกันทัศนคติไม่เข้ากันนะแต่ก็มีความเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นกัลยาณมิตรกันอยู่ นะคะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้นะที่ยังมีการสอดส่องมองนะอาจจะกำลังคิดตัดสินใจอะไรบางอย่างแต่ว่ายังอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนะคะของใครของมันอยู่ก็ได้เพราะมันมี4เหรียญนะคะหรือว่าจะเป็นการตัดสินใจที่จะกลับมากักความสัมพันธ์กันไว้ก่อนดีไหมเป็นไปได้นะกลับมากักกันไว้อะไรเงี้ยกรณีคนเก่านะคะ โอเคทีนี้เราจะไปดูนิดนึงค่ะว่า ถ้าเขาคนนี้เข้ามาแล้วชีวิตเราจะเป็นยังไงนะคะ อ่ะมาดูกัน ถ้าคนคนนี้เข้ามาแล้วชีวิตเราจะเป็นยังไง ถ้าคนคนนี้เข้ามาเขาอาจจะเข้ามาแบบเพื่อนก็ได้นะทุกคนนะเพราะดูเขาใจดีอยู่นะคะเป็นเพื่อนเป็นมิตรอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนคนนี้เข้ามา ชีวิตเพื่อนๆจะเป็นยังไงชาวธาตุไฟถ้าคนคนนี้เข้ามาชีวิตเพื่อนๆชาวธาตุไฟจะเป็นยังไง Knight of Cups The Hierophant Nine of Cups King of Cups King of Swords ใต้สำรับนะคะ Four of Cups นะคะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาวพฤษภนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ถ้าคนคนนี้เข้ามา จะทำให้ชีวิตเพื่อนๆเป็นยังไง ออมมองเห็นเพื่อนๆหลายๆคนเบือนหน้าหนีอ่ะ คือ คนคนนี้เข้ามาอาจจะทำให้เพื่อนรู้สึกเบื่อก็ได้ หรือเข้ามาในจังหวะที่ตัวเพื่อนๆยังไม่ได้พร้อมที่จะมีความรักนะคะ Four of Cups เนี่ยนอกเหนือจากการที่เบื่อเซ็งแล้วเนี่ยบางที เป็นเรื่องราวของการที่ยังไม่ได้พร้อมนะที่จะรับถ้วยหรือรับความรักนะคือจังหวะนั้นเพื่อนๆไม่พร้อมหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือไม่อย่างนั้นเพื่อนๆ จะรู้สึกงอนเขาบ่อยก็ได้นะคะถ้าเกิดคนคนนี้เข้ามาอาจจะรู้สึกโอ๊ยงอนเขาบ่อย นะคะชอบงอนเขาหรือว่าภาวะความสัมพันธ์มีความเซ็งๆเบื่อๆอะไรบางอย่างนะคะ อ่ะ Knight of Cups หรอ ออมมองว่าคนคนนี้มันจะเป็นการเข้าหาในลักษณะที่แบบ คอยแนะนำสั่งสอน นะคะ เข้ามาในลักษณะที่แบบ เหมือนเชื่อมั่นในความคิดของเขาก็ได้ นะคะเชื่อมั่นในความคิดของเขาเข้ามาผูกมิตรแบบอีโก้สูงอ่ะจะพูดว่าไงดีผูกมิตรแบบอีโก้สูงผูกมิตรแบบ ขี้อวดนิดๆนะคะหรือว่าเข้ามาผูกมิตรในลักษณะที่แบบ เหมือนคนผูกมิตรเหมือนคนเป็นนักรักอ่ะ มีการเข้ามาผูกมิตรแบบในเชิงเป็นนักรักที่มีอีโก้นะคะแบบโอ้เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองขี้อวดนิดๆนะคะแล้วก็เป็นพวกสุขนิยมนะคะแต่ออมมองว่าเขาก็น่าจะเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนๆอยู่นะ น่าจะมีความเป็นห่วงเป็นใยให้เพื่อนๆนะคะเพราะว่ามันมี King of Cups ก็น่าจะมีความรักกันอยู่แหละ นะคะแต่ทีนี้ ถ้าถามว่าถ้ามันจะเบื่อเนี่ยมันจะเบื่อได้ในตรงไหนก็เพราะว่านี่ไงมันมี The Hierophant ค่ะมันมีอีโก้มันมีความคิด บางอย่าง ที่แบบ เป็นไปได้ว่าต่างคนต่างมีอีโก้นะคะเป็นไปได้ว่าต่างคนต่างยึดมั่นในความคิดตัวเองก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ดูน่าเบื่อหรือมีการงอนกันนะคะ และแล้วมันเอามองว่าสูงสูงมากๆเลยนะแนวโน้มที่เข้ามาแล้วแบบมันจะมีอีโก้เนี่ยนะคะสูงอะนะคะมันเลยทำให้แบบเพื่อนๆรู้สึกเซ็งเบื่อแบบหรือว่าเพื่อนๆอาจจะอยากได้ความชัดเจนหรือเพื่อนๆอาจจะมีกำแพงกับเขาก็ได้ นะคะ ในเคสที่เพื่อนๆมีกำแพงกับเขาเพราะอะไร เขาไม่แน่ใจว่าเขาเข้ามาแล้วเขาจะชอบบอกชอบสอนชอบสั่งอะไรไหมอะนะคะเนี่ยเป็นห่วงเป็นใย เกินเหตุหรือเปล่า <laughs> สมมุตินะเป็นห่วงเป็นใยเกินเหตุหัวเก่าหัวโบราณ แล้วเขาก็ยึดมั่นความเชื่ออะไรของเขาหรือเปล่าแล้วเพื่อนๆก็เลยรู้สึกแบบเอ้ยมีกำแพงกับเขาอะไรเงี้ย หรือบางทีเพื่อนๆอาจจะอยากได้ความชัดเจนจากเขาก็ได้เพราะเขาดูแบบ เหมือนจะเข้ามาในเชิงเป็นนักรักเหมือนจะเป็นผู้ใหญ่แต่ก็ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะเหมือนจะรักจะชอบนะแต่แบบเอ๊ะความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไม่ชัดเจนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไงเพื่อนๆก็อาจจะอยากไปได้ความชัดเจนจากเขาก็เบื่อเบื่อเซ็งๆกับการที่เขาเป็นอย่างเงี้ย เหมือนจะรักเหมือนจะเป็นห่วงเป็นใยนะคะแต่ก็มีอีโก้แต่ก็ ดูแบบเหมือนเอ๊ะมีอะไรปกปิดไหมอีกถ้วยนึงเนี่ยนะคะทำไมไม่ยอมให้สถานะอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ นะคะอาจจะเป็นภาวะของการที่เขาดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เนี่ยมันมีรักต่างวัยขึ้นมาด้วยนะ หรือนี่ มีใครบางคนนะคะถ้าเป็นเพื่อนกับเขาคนนี้เข้ามาในชีวิตซึ่งกันและกันอะ คือลักษณะมีคนแนะนำคนชี้แนะชี้นำอะไรก็ได้นะ ที่ทำให้เพื่อนๆแบบไม่ต้องการตอบรับหรือไม่ต้องการตอบสนองกับสิ่งนั้นน่ะ นะคะ หรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยเข้ามาแล้วมันอาจจะเป็นในลักษณะเป็นคนที่ ของสาธารณะนะคะแล้วมันให้ความชัดเจนกันไม่ได้มันเลยเป็นความรักที่ไม่มีสถานะแล้วเพื่อนๆก็เลยไม่โอเคกับความรู้สึกนั้นนะคะมีกำแพงหรือเพื่อนๆอ่ะอาจจะแบบไม่พร้อมมีความรักอ่ะ นะอาจจะเป็นพลังของการที่เพื่อนๆไม่พร้อมมีความรัก มันอาจจะติด เป็นไปได้เหมือนกันนะว่า ติด เรื่องของศีลธรรมคุณงามความดีก็ได้อะนะคะแบบ อารมณ์เขาเรียกว่า เขามีคู่แล้วหรออะไรอย่างเงี้ย นะคะ มันก็เลยให้สถานะเราไม่ได้นะคะหรือว่าตัวเราเนี่ยแหละอยู่ในความสัมพันธ์ อยู่ในสถานะที่เราไม่พร้อมเพราะว่าเราอ่ะมีคนของเราอยู่ก็ได้นะ มันเลยกลายเป็นว่าคนคนนี้เข้ามาแล้วจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเหมือนมีความสุขแหละมันก็มีความสุขมันมีความรักแหละแต่มันก็ดันจะมีอีโก้มีกำแพงต่อกันด้วยนะคะ เพราะด้วยเหตุผลบางอย่างอย่างที่อมพูดไปไม่ว่าจะมีใครบางคนมามีอิทธิพลนะคะหรือจะเป็นคนในสาธารณะบางอย่างนะคะหรือว่าจะเป็นความที่เขาดูเหมือนจะเป็นนักรักดู แอบเจ้าชู้ไหมเข้ามาเหมือนจะรักกันแล้วความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไหมเพื่อนๆก็เลยจะมีทีท่าตั้งดาบใส่เขาก็ได้ นะ เข้ามาแล้วจะทำให้เพื่อนๆชาวธาตุไฟเป็นยังไง เข้ามาแล้วเพื่อนๆจะรู้สึกว่าเขามาทีเล่นทีจริงกับเราหรือเปล่าเขามาล้อเล่นมาล้อเล่นกับความรู้สึกของเราหรือเปล่าถ้ามาล้อเล่นกับความรู้สึกถ้ามาทีเล่นทีจริงฉันไม่เอานะอย่างเงี้ย ฉันจะเป็นฝ่ายเดินจากไปเองถ้าเธอจะมาทีเล่นทีจริงกับฉันแล้วก็เพราะฉันต้องการความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงฉันต้องการความสัมพันธ์ที่จับต้องได้ฉันต้องการความสัมพันธ์ที่มาพร้อมทั้งความรักทั้งความมั่งคั่งทั้งแบบความเป็นครอบครัวความแบบมีคอมมิชเมนต์ความเป็นแฟนอะไรเงี้ย คือออมเข้าใจละแสดงว่าเพื่อนๆกองนี้ต้องการความสัมพันธ์ที่หนักแน่นมั่นคงแต่คนคนนี้อาจจะเข้ามาทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่า ตกลงเธอมารักฉันจริงๆหรือเธอจะมาทีเล่นทีจริงค่ะประมาณนั้นเลยทำให้เพื่อนๆรู้สึกเบื่อเซ็งหรือแบบมีความงอนนะคะเพราะมันก็มีไพ่เหมือนมันกักกักอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะ แต่ถามว่ามันแฮปปี้ไหมมันก็มีความสุขตามในรูปแบบของมันนะแต่เพื่อนๆจะรู้สึกได้ว่าแบบ ฉันไม่ค่อยโอเค ฉันไม่ค่อยโอเค เหมือนฉันเองฉันยังหลอนกับอดีตอยู่เลยที่มันเคยไม่ดีมาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นในจังหวะที่เพื่อนๆไม่พร้อมรับความสัมพันธ์กับคนคนนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะเพื่อนๆเนี่ยคือมีแฟนอยู่นะคะหรือว่ามีครอบครัวอยู่อะไรอย่างเงี้ย มีความสัมพันธ์อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู Oracle สักนิดนึงนะคะ ว่าออมอะซื้อไพ่ Oracle มานะคะแล้วก็เพิ่งจะมีโอกาสได้ใช้ในคลิปคนโสดเนี่ยแหละ นะคะไพ่คือต้องบอกว่าภาพสวยมากเป็นอันนี้นะ Whisper of Love นะคะสวยมาก แล้วข้อความความหมายก็ดีออมชอบมากค่ะ 800-900 เองนะไม่ได้แพงมากด้วย ซื้อที่เอเชียบุ๊กนะทุกคน อ่ะไป ขอดูหน่อยสิ Oracle มีอะไรจะบอกชาวธาตุไฟนะคะ ที่ เนี่ยพลังงานที่เรากำลังจะเจอเนี่ยคนโสดธาตุไฟ นะคะ Oracle มีอะไรจะบอกคนโสดธาตุไฟไหม อุ้ยที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน นะคะที่กำลังจะเข้ามา อะไรเอ่ย Love is all around you นะคะความรักอยู่รอบๆตัวคุณเลย There is love everywhere all the time. Simply acknowledge this as truth นะคะ ขอเพียง ชาวธาตุไฟยอมรับว่าสิ่งนี้คือความจริงอะแสดงว่าจริงๆความรักอยู่รอบตัวเราแหละ นะคะขอเพียงแค่ชาวธาตุไฟเปิดใจยอมรับเพราะอะไรอะ หรือว่าชาวธาตุไฟไม่พร้อมจริงๆที่จะมีความรักอย่างที่ออมบอก แสดงว่าชาวธาตุไฟเหมือนไม่พร้อมไหมเนี่ย Oracle เขาเลยขึ้นมาบอกว่าความรักอยู่รอบๆตัวคุณเลยนะชาวธาตุไฟ นะคะ ขอเพียงแค่แบบยอมรับอะว่ามันคือความจริงนะความรักอยู่รอบตัวคุณนะคะ เนี่ยมีกำแพงด้วยไหมเนาะออมมองเห็นนะความมีกำแพง ความยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย Do something for someone นะคะ จงทำบางสิ่งบางอย่างให้กับใครบางคน นี่ภาพสวยไหมทุกคน ภาพสวยมากนะคะ Give your attention to another นะคะ จงใส่ใจผู้อื่นบ้างอะจงใส่ใจผู้อื่นบ้าง แสดงว่าอะไร แสดงว่าชาวธาตุไฟคุณอยู่ในภาวะของการที่แบบ มีความคิดเป็นของตัวเอง คุณมีอีโก้ คุณมีกำแพง คุณไม่พร้อมที่จะรับความรักจากใครหน้าไหนทั้งสิ้นหรือเปล่า <laughs> ใช่เลยแบบว่า ให้ทำบางสิ่งบางอย่างให้คนอื่นบ้างสิ ใส่ใจคนรอบข้างบ้างนะ โอ้เนี่ยสองอันแล้วว่า Love is all around ความรักอยู่รอบตัวชาวธาตุไฟนะ ทำอะไรบางอย่างให้คนอื่นบ้างสิ ใส่ใจคนรอบข้างบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เอาล่ะ เรามาดูใบสุดท้ายกันซิ Oracle อยากจะบอกอะไร Get to know each other นะคะ ก็คือเรียนรู้กันและกันนะคะ Learn to meet another's need for love นะคะ จงสนองความต้องการความรักของผู้อื่นดูบ้างสิ เอ๊ะ ทำไมไพ่บอกแบบนี้ แสดงว่าชาวธาตุไฟ ช่วงที่จะได้เจอคนคนนี้คุณจะเอาแต่ใจหรือเปล่า เพราะว่าไพ่บอกว่า get to know each other มันอาจจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะ เรียนรู้ที่จะสนองตอบความต้องการทางด้านความรักนะคะ ของคนอื่นดูบ้างอะ learn to meet another's need for love นะคะ เกิดอะไรขึ้นกับชาวธาตุไฟหนอนะคะออมก็เลยไม่แน่ใจว่า มันจะเป็นสิ่งที่ถ้าคนคนนี้เข้ามาเพื่อนๆต้องมีพลังงานประมาณนี้ไหมนะ คือ จงยอมรับว่ามันมีความรักอยู่รอบๆตัวชาวธาตุไฟเลยนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าชาวธาตุไฟจริงๆคุณนะมีคนเข้าหาหลายคนก็ได้สี่ถ้วยเนี่ย แต่คุณไม่มองใครเลย คุณไม่เปิดใจรับใครเลยนะคะ Do something for someone จงทำบางสิ่งบางอย่างให้คนอื่นบ้างสิ เอาความสนใจของที่คุณใส่ใจไปใส่ใจคนอื่นๆบ้าง ไม่สนใจใครเลยหรือเปล่า ไม่สนไม่แคร์ no สน no care กำแพงหนาปึกนะคะ Get to know each other จงเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นะคะ ก็ เขาต้องการความรักอย่างไรเราลองตอบสนองเขาแบบนั้นบ้างซิ อย่าเอาแต่ความรู้สึกของตัวเองเกินไป อย่าเอาแต่ใจเกินไป เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าชาวธาตุไฟคุณเจอคนคนนี้แล้วคุณจะขี้น้อยใจ ขี้งอน ขี้เบื่อ ขี้เซ็ง แล้วก็จะมีกำแพงกับเขาไหม ก็เลยเหมือนแบบโอ้ไพ่ค่อนข้างตอบสนองกับชาวธาตุไฟในลักษณะที่อยากให้เปิดใจอะมองรอบตัวทำสิ่ง ต่างๆให้คนรอบข้างบ้าง ใส่ใจคนรอบข้างบ้างอย่างนี้เลย คือไพ่บอกแบบเนี้ย นะคะ ถึงเวลาได้เรียนรู้ความต้องการของผู้อื่นแล้วบ้างหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เลยนะ ชาวธาตุไฟจ๋านะคะ ตัวเลขที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวพันเกี่ยวข้องเนาะ อันนี้ก็อ่านอยู่แค่2ราศีอีก2ราศีคือลืมอ่านไปนะ ตัวเลขที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะ เลข16 นะคะเลข 16 นะเลข 41 นะคะเลข 41 แล้วก็เลข 44 นะคะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์หรือว่าคนที่กำลังจะเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นออมขอให้กำลังใจชาวธาตุไฟนะคะสามารถที่จะเปิดใจมองเห็นความรักที่อยู่รอบตัวคุณนะคะสามารถที่จะใส่ใจผู้อื่นและเข้าใจนะคะเอาอกเอาใจผู้อื่นนะคะได้อย่างลึกซึ้งนะคะก็ขอให้คุณได้เจอความรักที่ดีก็แล้วกันนะคะเอาล่ะออมก็ฝากมังกรนะคะ ที่ออมจะช่วยเขาขายเนี่ยแหละที่เขาประสบโควิดเนี่ยนะคะ ประสบภัยโควิดออมก็ช่วยเขาขายนะคะก็ฝากด้วยแล้วก็ฝาก สินค้าของออมด้วยออมแปะลิงก์ไว้ให้หมดแล้วนะคะทุกคนนะเอาล่ะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะวันนี้ Aom Magic Tarot จะลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย